สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมจิ แทรคเตอร์นะคะ วันนี้จิ๊กขอนำเสนอรถไถคันเล็กนะคะ YANMAR F175 ของเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ สดๆร้อนๆประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ขอโทษพี่ๆด้วยที่เดือนนี้รีวิวช้าหน่อย อันนี้นะคะจะเป็นสีเดิมๆจากญี่ปุ่นเลย รถไถคันนี้ยังสีสดๆใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูล้อยังเต็มอยู่นะคะ ขนาดล้อวงของล้อคันนี้จะอยู่ที่ 6-12 นะคะ 6-12 แล้วก็ล้อหลังจะมีขนาดอยู่ที่ 8.3-22 นะคะ 8.3-22 ความกว้างของล้อหลังนะคะจะอยู่ที่ 1.10 เมตร พาเดินชมก่อนนะคะ ไฟหน้ายังสวยอยู่ค่ะ คันนี้วิ่งมาน้อยๆเลยนะคะ ชั่วโมงการวิ่ง มาเพียงแค่ 516 ชั่วโมงเท่านั้น พวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ จะมีที่พิเศษคือจะมีระบบมอนโลแมติก ก็คือจะเป็นระบบที่ทำให้โรตารี่สามารถเฉียงขึ้นซ้ายลงขวาได้ตามระดับของหน้าดินนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ หลักกับเกียร์รองมีทั้งหมด 3 ระดับนะคะคันนี้ พามาดูโรตารี่ค่ะ ความกว้างโรตารี่คันนี้จะอยู่ที่ 1.3 เมตร ใบมีดก็ยังเต็มๆอยู่นะคะ ใบมีดยังเต็มๆใช้ได้อีกยาวๆค่ะ อันนี้สภาพฝั่งซ้ายนะคะ สภาพเกียร์ ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาฟังเสียงสตาร์ทรถนะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเสียงเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง สตาร์ทติดง่ายนะคะ เช่นเคย รถของเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่สวยแล้วไม่เอาเข้ามา เรามาดูระบบ หม้อน้ำกันดีกว่า หม้อน้ำนะคะ หม้อน้ำทำงานปกตินะคะ น้ำไม่พุ่ง เดี๋ยวเรามาดูไอกันค่ะ ว่าเครื่องไอไหม พามาดูห้องเครื่องก่อนนะคะ ใช้งานได้ดีปกตินะคะ พี่ๆท่านไหนรับน้องไปอยู่ด้วยสามารถ ไหว้วานน้องใช้งานได้เลย โอเค คันนี้ดูนะคะ ยังใสๆอยู่เลยค่ะ ไม่มีควันนะคะ ดีงามมากคันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินหน้าถอยหลังให้ดูนะคะ เดินหน้าค่ะ ถอยหลัง อันนี้เราขอ sample การเดินหน้าถอยหลังแบบช้าๆนะคะ พอดีตอนนี้รถเต็มโกดังมากๆเลยขยับไม่ค่อยได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูตัวปั่นนะคะ ตัวโรตารี่ เกียร์2ค่ะ เกียร์3ค่ะ แล้วก็ขึ้นลงค่ะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าคันนี้ โอเคค่ะ ก็ อันนี้นะคะจะเป็นรีวิวนะคะของ YANMAR F175 ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 139,000 บาท 139,000 บาท คันนี้เป็น2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ พวงมาลัยธรรมดานะคะ ความกว้างล้อ 1.1 เมตร โรตารี่ใช้งานได้ปกติเลย แถมความพิเศษอยู่ที่มอนโลตัวปรับระดับนะคะ เสนอราคาอยู่ที่ 139,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 083-226-5654 นะคะ หรือ add ไลน์ meji @mejitrading นะคะ ราคาคันนี้ 139,000 บาท ร้านเราตั้งอยู่ที่คูบอน 28 นะคะ พี่ๆสามารถ search ได้เลยที่ Meji Trading ยินดีค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ